ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวไหลเวียนได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้คลายความผูกพันในคนสัตว์สิ่งของทุกสิ่งเลยนะจ๊ะ ทำใจของเราให้เกลี้ยงเกลี้ยง ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือว่าประมาณบริเวณกลางท้อง ให้ใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจใสๆ ใจเย็นๆ ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ แล้วเราก็นึกถึงบุญ บุญทุกบุญที่ เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน แม้เราจะจำไม่ได้แต่บุญนี้ก็ติดอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของทุกๆกาย เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวมันดวงแก้วเนี่ย จะใสๆกลมๆเหมือนดวงแก้ว ติดอยู่ภายในกลางกายของเรา แต่เป็นของละเอียด เราจะเห็นบุญนี้ได้ต่อเมื่อ ใจของเราเนี่ย ละเอียด ละเอียดด้วยการทำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย ถ้าถูกส่วน เดี๋ยวเราก็จะเห็นได้ เมื่อความสว่างภายในมันเกิดขึ้น แต่แม้เรายังไม่เห็น แต่ว่าเมื่อเรานึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา กระแส ทานแห่งบุญ ก็จะได้ช่อง มันจะมาเชื่อมอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เมื่อเรานึกถึงบุญที่เรานึกออกเราจำได้ และเราปลื้ม อย่างบุญในภพชาติปัจจุบันนี้ เราได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น สงเคราะห์โลก เช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล ให้ทุนการศึกษา ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อมนุษย์ และบุญในทางธรรม ที่เราได้ สร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กีฬานเภสัช อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเรานึกถึงบุญนี้บุญก็จะบังเกิดขึ้น บุญที่เราปลื้ม โดยเฉพาะบุญช่วง ใกล้ๆนี้ คือ บุญที่ตัวเราไปเป็นผู้นำบุญ ชักชวนให้คนมาทำความดี เราทำเองด้วย แล้วก็ไปชวนคนมาด้วย ผู้ที่บวชเองได้ก็บวชเอง บวชเองไม่ได้ก็ไปชวนคนมาบวช หรือไปชวนตักบาตร ตักบาตรพระที่ผ่านมา หกวันหกครั้งในเส้นทางในการอัญเชิญพระหลวงปู่ทองคำไปสู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วเราก็นึกถึงบุญที่ เรานึกได้ง่าย และปลื้ม ที่ล่าสุดนี้นะจ๊ะ หรือบุญใดที่เราประทับใจ แม้ผ่านกาลเวลามาแล้ว นึกเมื่อไหร่ก็ปลื้ม ให้เราเริ่มต้นนึกตรงนั้นก่อน พอใจใสๆใจสบาย เดี๋ยวก็จะไปดึงดูดบุญอื่นๆที่เราทำผ่านมาดังกล่าวนะนะจ๊ะ จะมารวมตัวเป็นดวงบุญใสๆ บุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ในทุกภพทุกภูมิ เช่นในมนุษย์ หรือในเทวโลกเป็นต้น เพราะนั้นให้นึกถึงบุญนี้นะจ๊ะด้วยใจที่ใสๆใจสบายๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส อย่างง่ายๆสบายๆ ให้ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ จะสว่างไสว ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย แต่สำหรับนักเรียนเก่าที่คุ้นเคยกับสิ่งนี้ ทำอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอ ไม่ขาดเลย แม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย เราก็แค่แตะใจไปเบาๆ หยุดใจให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แค่ปล่อยวางผ่อนคลาย ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะเคลื่อนไปเอง คือเราจะ หลุดออกจากสภาวะหยาบ ของกายมนุษย์ ของโลกมนุษย์สิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะหลุดเข้าไปสู่ข้างใน คือตัวจะโล่ง โปร่ง เบา สบาย ตัวขยาย แล้วก็หายไปเลย เหมือนไม่มีตัวตน เหมือนใจเราอยู่ในกลางอวกาศโล่งๆ แต่ว่านิ่ง แน่นใส บริสุทธิ์ ใจจะนิ่งๆ อย่างนุ่มนวล คือมันจะนุ่มๆ แต่มีพลัง นุ่มๆ นิ่งๆ นุ่มๆ ก็จะเคลื่อนเข้าไป ภายในอย่างง่ายๆ ความเบากายเบาใจก็จะเกิดขึ้น กายก็เบา ใจก็เบา ใจก็จะใสๆ บริสุทธิ์เกลี้ยงเกลี้ยง ความสุขก็เกิดขึ้น คือยิ่งเบาสบายเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เราชอบใจเนี่ย พึงพอใจเนี่ย อยากจะอยู่กับอารมณ์นี้นานๆ ความมืด ภายในก็หายไป ความสว่างก็จะค่อยๆเกิดขึ้น ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆเรื่อยไปเลย ค่อยๆแจ้งขึ้น แจ่มขึ้น สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใจก็จะนิ่ง นุ่ม นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม นิ่งแน่นหนักเข้าไปเรื่อยๆ ความสว่างนั้นก็ทำให้เราเห็นภาพ เมื่อใจเราเคลื่อนหรือหล่นเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ลอยกลับขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กกับขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกับขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ ขนาดเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ใส บริสุทธิ์ สว่าง มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ที่เราไม่เคยเจอ ทำให้ใจอยากหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางดวงใสๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่ยั้งเลย เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ในกลางดวงใสๆ ซึ่งมีจุดสว่างกว่า ดึงโดดให้เราเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ อย่างละมุนละไม ก็จะเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ อย่างง่ายๆ จะเห็นดวงในดวง ดวงธรรมในดวงธรรม จนกระทั่งไปถึงกายในกายข้างใน โดยผ่านเส้นทางสายกลาง สายเอกสายเดียวจะเป็นจุด สว่างเล็กๆ เหมือนปลายเข็มเล็กๆ ผ่านเข้าไปกลางนั่นแหละ ผ่านเข้าไปเอง อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ผ่านกายต่างๆ จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม ถึงพระธรรมกาย ที่ใส บริสุทธิ์ ใสเกินความใสใดๆในโลก ใส เกศเป็นดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม จอมกระหม่อมจะเป็นลักษณะพิเศษ ของมหาบุรุษ บนพระเศียร ที่มีเส้นพระศก เส้นผมขดเวียน เป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะ กายท่านจะตั้งตรง ใส บริสุทธิ์ ไม่มีมิติ คือเราจะดู ใกล้ดูไกลองค์ใหญ่องค์เล็ก ก็เห็นเหมือนกัน แสงสว่างก็สม่ำเสมอ ไม่เหมือนวัตถุสิ่งของบนโลก ที่แสงไม่สม่ำเสมอเพราะเป็นโลกมายาเนี่ย มีแสงเงามี ระยะดูใกล้เห็นอย่างดูไกลเห็นอย่าง เห็นไปคนละอย่างกัน แต่องค์พระภายในไม่ใช่อย่างนั้น จะสว่างไสว องค์ใหญ่องค์เล็กเหมือนกันหมดเลย ชัดใส แจ่มกระจ่าง นี่แหละคือพุทธรัตนะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เป็นกายตรัสรู้ธรรมของเรา มีอยู่ทุกคนในโลก ในกลางกายอย่างนี้แหละ ใส บริสุทธิ์ ใส เกินความใส ใดๆในโลก นั่งอยู่บนแผ่นชานนะใส ให้ใจเรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆหนักขึ้นไปอีก นิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย นิ่งในนิ่ง เฉยๆ เดี๋ยวกายท่านจะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราเคลื่อนเข้าไปอยู่ในกลางกายท่าน ท่านเหมือนเป็นปราการเป็นป้อมเป็นค่าย ปกป้องผองภัยเราได้ เป็นทั้งที่พึ่งทั้งที่ระลึก ที่ควรนึกถึง เพราะเราพึ่งได้ ไม่ว่ายามสุขหรือยามทุกข์ ยามทุกข์ก็ดับทุกข์ได้ ยามสุขก็เพิ่มสุขได้ สว่างไสว อยู่ในกลางกาย กายนี้แหละ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของเรา จากผู้ไม่รู้ก็ให้มาเป็นผู้รู้ รู้แจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เป็นผู้ที่ตื่นแล้ว จากกิเลส ไม่เหมือนอยู่โลกภายนอก มนุษย์โลกภายนอก โลกมายาเหมือนคนยังนอนหลับอยู่ ไม่มีสติ ขาดสติ ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดดีชั่วบาปบุญคุณโทษเป็นต้นขึ้น ทีนี้ตื่นอย่างสดชื่น เบิกบาน ก็จะทำให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ใจของพระธรรมกายก็จะนิ่งอยู่ในกลาง กลางกายฐานที่เจ็ด ตำแหน่งเดียวกันเลย กับตัวของเรา ใส ถ้าเราถึงกายทำตรงนี้เนี่ย จะสร้างบุญสร้างกุศลอะไรนี่ ก็ยิ่งใหญ่ไพศาลนักทีเดียว ถึงตรงนี้ ถ้าเป็นนาค ก็จะได้บวชสองชั้น ถ้าเป็นอุบาสิกา ผู้หญิงก็ได้ชื่อว่าบวชใจ เป็นพระก็บวชสองชั้น อุบาสกจะไม่ได้บวชก็ได้ชื่อว่าบวชใจ บวชภายใน มีสรณะเป็นที่พึ่ง เพราะฉะนั้นทั้งหมด ขึ้นอยู่กับหยุดนิ่งนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ นิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวก็จะไปเชื่อมบุญญาธาตุต่างๆได้ บุญญาธาตุ ที่เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ของตัวเรา ตั้งแต่เรายังเป็นปุถุชนจนกระทั่งเราเป็นพระอริยเจ้า มีความสุขความสำเร็จในชีวิตทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ลูกนึกนิ่งนุ่มเบาๆอย่างนี้นะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ให้ใจเย็นๆ มหากุศลก็จะได้เกิดขึ้นกับเรา บุญที่เราทำมาล่าสุดนี้เนี่ย ตักบาตร ดวงบุญนี้ก็จะโต ในกลางดวงบุญก็จะเห็นภาพ ของการตักบาตรของเรา การทำหน้าที่ของเรา หน้าที่ผู้นำบุญ ชวนคนทำความดีหรือตัวเราทำเอง เห็นภาพ พุทธบริษัทสี่ เห็นเรากำลังสั่งสมบุญ อยู่ในกลางดวงบุญนี้ แล้วพอสาวไปก็จะเห็นผลแห่งบุญนี้เนี่ย จะส่งผล ให้เราได้ทิพยสมบัติในเทวโลก ก็จะเห็นเป็นเรื่องเป็นราวไป ตักบาตรเมืองมนุษย์ แต่ทิพยสมบัติเกิดในเทวโลก จากดวงบุญของเราเราไปถึงตรงนั้น ในเทวโลก มีทิพยสมบัติ อาหารทิพย์เกิดขึ้นมากมาย ชวนคน มาทำความดีกับบริวารเกิดขึ้นมากมาย ชาวสวรรค์ก็โจษจันกัน เนี่ยภาพใกล้ๆก็จะเห็นอย่างนี้ ถ้าละเอียดกว่านี้เราก็จะเห็นยาวไปอีก ไปเรื่อยๆยาวเป็นภพเป็นชาติต่อๆๆกันไปอย่างนั้นแหละ เห็น ความปรารถนาของเราที่เราอธิษฐานจิต ว่าบุญญาธาตุส่งผลมายังไงเนี่ย ให้เราได้มนุษย์สมบัติทิพยสมบัตินิพพานสมบัติอย่างไร มันก็จะเกิดขึ้น ในกลางนั่นนะ กลางที่โล่งๆว่างๆ ที่เราเห็นในแจ่มแจ้ง แทงตลอด ยิ่งเห็นก็ยิ่งปีติสุขมีปีติสุข หล่อเลี้ยงใจ แต่เป็นสุขที่ไม่ได้ตื่นเต้นแบบ มนุษย์ทั่วไป มันเป็นสุขปนเฉย คือสุขลึกๆปนอุเบกขานิ่งๆสุขก็เฉยไปด้วยกัน จะแจ่มกระจ่างทีเดียวเนี่ย และสุขมากๆแม้คำเดียวว่าสุข แต่ความรู้สึกขยายไม่มีขอบเขต แต่อารมณ์มันนิ่ง เฉยเฉย เฉยอย่างสุขมีความสุขอยากอยู่กับอารมณ์นี้ไป นานๆอยากแช่อิ่มลงไปอย่างนั้นแหละ แช่อิ่มนิ่งนุ่ม เดี๋ยวลูกลองทำอย่างนี้กันนะจ๊ะลองนิ่งนุ่ม ให้ใสใส สิ่งที่เราทำเอาไว้ทั้งหมดจะไม่ได้สูญหายไปไหน มันติดตามเราไป ข้ามภพข้ามชาติ ไปถึงที่สุดแห่งธรรมจุดหมายปลายทางที่ เราได้ตั้งมโนปณิธานเอาไว้ ความปรารถนาบางอย่างส่งผลในปัจจุบัน บางอย่างในอนาคตอันใกล้ บางอย่างต้องข้ามชาติ บางอย่างก็ต้องหลายๆชาติ ตามกำลังแห่งบุญบารมีของเรา นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย แต่ความลับของชีวิตที่จะถูกเปิดเผยได้ เมื่อใจของลูกทุกๆคนหยุดนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบาย เพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้ให้ลูกทุกคนฝึก หยุดนิ่งนุ่มเบาสบายกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ